สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บนะครับมาพบกับพวกเรานะครับฟองฟอดคลินิก
ครับผม ครับผม
ถามมาตอบไป
อ่าโอเค
นะฮะพบกันทุกวันนะฮะช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็วันนี้ผมนะครับเป็กแวบแป๊บนะครับกับ
ครับ ครับ ผมเจริญชัยครับ ก็วันนี้เราสองคนนะครับ มาทำหน้าที่ให้คำตอบนะครับ กับคำถามที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามานะครับ
โอเคนะครับก็ถ้าใครเพิ่งเคยเข้ามาดูเนาะ
อ่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรานะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่าครับผม
มาต่อไปวันนี้นะครับสนับสนุนโดยศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับและยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบที่รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมสถาปัตยกรรมครบวงจรนะฮะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับสำหรับคำถามนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆถามมา อยากทราบเทคนิคนะครับ การทำ vacuum mold นะครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องใช้คำสั่งยังไงบ้าง
นะฮะ
มีวิธีการทำยังไงบ้าง
โอเค นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ปิ๊กทำให้ดูแล้วกันนะครับ
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอผมเนาะนิดนึงนะฮะ Vacuum Mold เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าบางทีเราก็ไปใช้พวก mold tool ได้เหมือนเดิมแหละออก parting line ทำ
ครับ
core cavity ได้เหมือนเดิมแต่ผมมีเทคนิคง่ายๆมีมีง่ายๆเลยมาบอกสองเทคนิคแล้วกันนะครับในการทำฝั่งทั้งฝั่ง
อืมหลักการเหมือนกัน มีง่ายกว่านี้อีก อืมครับ
core หรือฝั่ง cavity เอง
โอเค
นะฮะ พวก vacuum ก็จะใช้สำหรับพวกงานที่มันเป็น low volume product พวก packaging ถาดขนมอะไรพวกนี้เนาะ
อ่าครับ
ที่มันจะเอาแผ่นพลาสติกมา
อ่า
แล้วก็มีตัว mold ไม่ว่าฝั่ง core cavity ก็ตามปุ๊บแล้วมันจะมีลมดูดปุ๊บเข้าไป
อ่าครับ
เนาะหรือไม่เพื่อนๆลองไป search ดูแล้วกันการทำ vacuum ว่ามันเป็นเป็นยังไง
อ่าครับ
เนาะโอเคอันนี้ผมได้รับ product มาเป็นไฟล์ ijet เนาะผมก็กดคลิกแล้วก็กด Open เลยนะครับก็ SolidWorks มันก็จะไปเปิดขึ้นมาให้นะ
อันนี้เป็นชิ้นงานอะไรครับ
ตัวนี้เป็นถาดขนม
ถาดขนม
ใช่ครับเป็นถาดขนม
อืม
คืออ่าส่วนใหญ่งานที่เราจะได้รับพวกนี้มาก็อาจจะได้เป็นไฟล์กลางเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าครับ
เราก็ต้องเปิดตรงบน SolidWorks เลยนะครับไม่
อืมพวก adjust step อะไรอย่างนี้มันจะมีปัญหาเรื่องไฟล์เสียไหมครับพวกนี้
ใช่ครับ มีอยู่แล้วครับเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วการส่งงานข้ามไฟล์ยังไงก็ต้องมี
มีอยู่แล้วใช่ไหม อืม ไม่มากก็น้อยต้องมีโอเค
อ่า ถูกต้องถูกต้องนะครับ
อ่า โอเค
อ่านี่ครับหน้าตาชิ้นงานเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมปรับเพนให้มัน
อืม อันนี้ถาดเซเว่นไหมครับเนี่ย
กระจ่างใสนิดนึง ก็อาจจะใช่ครับอาจจะใช่ก็ product ก็เราจะเห็นรูปทรงประมาณนี้หมดแหละใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าพอได้เป็นไฟล์กลางวิธีนะครับอย่างที่พี่ป๋องถามเลยว่าถ้าไฟล์เสียทำไงกดคลิกขวาแล้วเลือกตัวนี้ครับ import diagnostic
อืม โปรแกรมจะเช็คให้ก่อน
จะเช็คให้ว่าผิวไหนที่มันเสียเนี่ยมันจะขึ้นมาบอกแล้วมันบอกผิวนี้เสียอาจจะมี gap หรืออะไรตรงนี้เราไม่รู้หรอกนะครับ
อืม
ถ้าเสียง่ายๆแค่นี้เนาะกดคลิกที่เขาแล้วก็บอกว่าให้เขา heal all
อ อืมโปรแกรมก็จะทำการ repair ซ่อมไฟล์
จะจะไปซ่อมผิวให้นะครับ
โอเค
แต่ถ้ามันมีผิวรูปทรงยากๆจริงๆ อาจจะต้องมาปูเอง
ก็ surface
ต้องใช้ surface
โอเค
อันนี้ก็แล้วแต่งานเนาะแล้วแต่งาน
อ่าครับผม
โอเคเนี่ยอันนี้ถ้าซ่อมเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตัว
อื
message สีเขียว
ม
บอกว่าพวก gap พวกอะไรโอเคแล้วนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนี้เราใช้เป็น surface ได้ไหมครับหรือว่าควรจะทำให้เป็น solid
ชิ้นงานแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
ที่ผมมาแนะนำผมจะใช้เป็น surface พี่ป๋องง่ายใช่
เป็น surface ง่ายกว่าอ๋อ
อันนี้อันนี้คือมันมาเป็น solid body เห็นไหมฮะ
อืมครับ
ไม่นั้นเราก็ต้องไปใช้คำสั่ง mold tool เหมือนเดิม ต้องไปวาง parting line ทำ core ทำ cavity ใช่ไหม
อืมอันนั้นก็อีกวิธีหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน
อันนั้นอันนั้นคือวิธีปกติแล้วกัน
โอเค
อันนี้เป็น trick ที่มาบอกว่า เอ้ยทำไงให้มันง่าย
อืมโอเค
นะครับสม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
สมมติชิ้นงานเป็นแบบนี้ เราจะเห็นแล้วว่ามันมีขอบของตัวพลาสติกใช่ไหม
ครับ
แล้วชิ้นงานมันเป็น body อยู่
อ่าโอเค
ผมอยากได้ surface บนกับล่าง
อ่าครับ
คือด้านในหรือด้านนอกของตัวถาดตัวนี้เนาะ ถาดนี่มันหนาอ่าเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดห้า มิล
อ่าโอเคครับ
นะครับ ผมทำการเลือกบริเวณขอบด้านนี้เลย กดคลิกขวานะครับ แล้วเลือก select tangency มันจะเลือกรอบตัวให้แบบนี้
อืม
แล้วเราเข้าคำสั่ง surface ครับ
อ่าครับ
แล้วเลือก delete face
อ๋อเราลบตรงนี้ออกมันก็จะแยก
ถูกต้อง
core และ cavity ให้เราเลย
ถูกต้องเลยครับ
อื
เทคนิคง่ายๆเลยนี่จาก
ม
body ใช่ไหมมันจะกลายเป็น
อ่า
surface บน
เป็น surface สองชิ้น
กับล่าง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีให้ดูนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วกัน นี่มันจะแยกแบบนี้ให้เลย
อื ม
นะฮะเอาเป็นตัวฝั่ง ฝั่งด้าน core ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำฝั่งด้าน core ก่อนว่าทำยังไง
ครับ
นะครับ trick ง่ายๆ ผมบอกว่าผิวบริเวณเนี้ยไอ้เจ้าตัว core เนี่ยอ่าให้มันสูงขึ้นมาจากชิ้นงานสักประมาณ สามสิบ เราก็เลือก plane เลย เนาะกด control ค้างที่ plane แล้วก็ดึงมันขึ้นมา แล้วก็บอกว่าห่างสัก
อืม
สามสิบ
โอเค
ได้ plane มาเรากดคลิกสเก็ตครับ บอกจะใช้ขอบตัวนี้เป็นหลัก เราใช้คำสั่ง offset ในงานสเก็ตเลย เลือกผิว แล้วบอกว่าให้มัน offset มาสักจุดห้าแล้วกัน แล้วก็เข้าด้านใน แบบนี้
โอเค
นะครับ จากนั้นคำสั่งพื้นฐานอย่างง่าย extrude แล้วเลือกตรงนี้ครับ up to surface
อืม
แล้วเลือกตรงนี้เลย
เราก็จะได้
ถูกต้องครับ
ก้อน vacuum แล้ว
ถูกต้องง่ายไหมอันนี้ฝั่ง core นะครับ ผมลองหาให้ดูเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
อืมที่เหลือก็เจาะรูให้ลม
ใช่ครับ
ใช้ลมดูดเข้าไป
ถูกต้องติดอีกนิดเดียวคือขอบตรงนี้มันบางไปเห็นไหม
อืม
วิธีทำไงทำไงให้ง่ายครับ คือ
ออฟเซ็ตได้ไหมครับ
คลิก เลือก select tangency แล้วเข้าคำสั่ง move face
อืม
move face เนาะแล้วบอกว่าอยากให้ตรงนี้มันออกมาเท่าไหร่ใช้
ครับ
offset
อ่าโอเค
แล้วก็เลือกสมมติบอกออกมาสักยี่สิบที่มันเป็นฐานของตัว vacuum เนาะแล้วกดโอเค
อ่า
มันก็จะได้ฐาน
ง่ายๆเลยครับ
เนาะอันนี้คือในฝั่ง core เดี๋ยวลองไปดูฝั่ง cavity กันเนาะ
ครับ
นะครับว่าทำยังไงนะครับ ผมขอไฮชิ้นงานตัวนี้ก่อน แล้วก็โชว์ตัวชิ้นงานที่เป็นฝั่ง cavity นะครับ ตัวบริเวณอ่าหลิบปีกตรงนี้มันอาจจะน้อยไปนะครับเราใช้คำสั่ง surface ช่วย
อืม
บอกว่าให้มัน extend บริเวณปีกตรงนี้ออกมาเพิ่มนะครับก็กดคลิกที่เส้นแล้วก็เลือกเหมือนเดิมครับ select tangency แล้วก็พอคำสั่ง extend เนี่ยมันจะให้เลือก distance ว่าจะให้ระยะของตัว surface เนี่ยมันออกมาเท่าไหร่
ครับ
ผมบอกว่าเอาออกมาหนึ่งร้อย
โอ้นี่ใหญ่เลยทีนี้
ผมไว้อันนี้อีกทริคหนึ่ง คือฝั่งเนี้ยเมื่อกี้เราจะ extrude ไปชนใช่ป่ะฝั่งนี้มันต้องมีเนื้อแล้วก็ไปตัดมัน
อ่าใช่ อื
เนาะ
ม
อ่าถ้าอย่างนี้ผมบอกว่าอ่าผิวชิ้นงานผมต้องมาชนบริเวณ ผิวนี้
ครับ
เนาะให้ทำการสเก็ตเลยแล้วก็สร้าง ชิ้นงานครอบเข้ามาอันนี้ก็คือเหมือนตัวฝั่ง cavity เนาะว่าเราจะให้ไซส์ของ cavity มันเท่าไหร่
อ่าครับ
นะครับให้มันอยู่ใน surface ที่เราดึงออกมาเมื่อกี้
อ่า
อ่าผมไม่บอกขนาดแล้วกันเนาะผม extrude เลย extrude ก็ extrude ให้มันครอบตัวชิ้นงานออกมาครับอ่าผมเลือกเป็น blind แล้วก็สักห้าสิบ ไม่ถึงอีก
ไม่ถึง
<laughs> เอากดอย่างนี้ง่ายดีนะเป็นเจ็ดสิบอ่าแปดสิบด้าน
อ่าโอเคกำลังสวย
เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ
อ่ามัน
คราวนี้มันมี surface ทับกันอยู่
อ่าครับมันซ้อนกันอยู่
และอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆใช่ไหม
อ่าครับ
มันมีคำสั่งนี้ครับมันชื่อว่า cut with surface
อืม
เราเลือกตรงนี้เลยครับ cut with surface เลือก surface ที่มันเป็นฝั่งอ่าตัวชิ้นงานของเราเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วกดโอเค นะครับผมลอง hide surface ดู นี่ครับ
อืม
มันก็จะเอา surface เมื่อกี้ไปตัดกับตัว
ไปตัด volume
ถูกต้อง
ก็จะได้ตัวที่เป็น gravity แบบนี้มา
ถูกต้องครับ
โอเคอันนี้เราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้ฝั่ง core หรือฝั่ง gravity
ฝั่ง core หรือ cavity นี่เรียบร้อยแล้ว
โอเค อ่าที่เหลือก็คือเจาะรูเล็กๆครับให้ลม
ถูกต้อง
ให้ลมเข้าไป
ถูกต้องเนาะเจาะรูใช้คำสั่ง hole wizard ธรรมดาแล้วก็ pattern อะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็เป็น trick มาฝากแล้วกันลองลองไปประยุกต์ใช้ดู
อ่า ครับ ดู ค่ะ
ถ้าผิวมาอย่างนี้ง่าย เขียนก้อนมาใช้ cut with surface ตัด
อ่าครับ
เนาะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเปิดเรื่องของ mold tool
อ่าโอเค
อ่าประมาณนี้นะครับคำถามนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเทคนิคในการทำ
ครับผม โอเค
vacuum mold
ครับผม
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้ทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ
ครับพบกันใหม่เนาะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ครับผม ครับ
เนาะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีคร
ครับผมครับสัวัสดีครับ
บ